ก็ในคลิปนี้นะครับเราจะดำเนินการถอดเพลาลูกเบี้ยวด้านไอดี นะครับคือเพลาลูกเบี้ยวด้านนี้ นะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกครับถอด pulley timing เพลาลูกเบี้ยวนะครับโดยใช้ประแจเลื่อนล็อกเพลาลูกเบี้ยวด้านไอเสีย นะครับ ล็อกเสร็จแล้วปุ๊บใช้ประแจบล็อกเบอร์14คลายโบล็อก timing เพลาลูกเบี้ยวนะครับเฟือง timing pulley timing เพลาลูกเบี้ยว นะ หลังจากนั้นครับก็ถอดออกมา ถอดออกนะครับปึ๊บ นะ ต่อมาครับถอดประกับเพลาลูกเบี้ยวตัวที่1นะ ถอดประกับเพลาลูกเบี้ยวตัวที่1จะใช้ประแจบล็อกตัว T นะครับคลายออก เมื่อออกแล้วนะฮะเราก็ดำเนินการยกประกับออก อย่างนี้นะฮะ วางเรียงให้ดีนะครับ ใช้ประแจเลื่อนนะครับหมุนเพลาลูกเบี้ยวด้านไอดี จับเพลาหมุนเพื่อหารู นะ สำหรับใช้สกรูล็อกเฟืองซับเกียร์ นะครับหรือที่เราเรียกว่าเฟืองไกล ใช้สกรูแฉกนะครับ แล้วก็ไขควงแฉกล็อก เพื่อป้องกัน ซับเกียร์เคลื่อนนะครับ ปึ๊บล็อก หลังจากนั้นครับเมื่อล็อกเสร็จแล้วเราดำเนินการถอดประกับ เพลาลูกเบี้ยวด้านไอดีนะครับเมื่อกี้เราถอดตัวที่1ไปแล้วตอนนี้ก็เป็นตัวที่5 5เสร็จก็เป็นตัวที่อะไรครับ2 4แล้วก็3ไล่จากด้านนอกเข้าไปหาด้านอะไรครับด้านใน นะคลายออกเลยครับ นะคลายเลย นะ คลายมาเท่าๆกันก่อนนะครับพึ่งคลายมาสุด นะคลายมาเท่าๆกันก่อน ครับเมื่อออกแล้วก็เริ่มเป็นไงครับ ถ่ายให้สุดเลยครับ นะ ถ่ายสองข้างเท่ากันนะครับถึงจะออกง่ายนะครับ ประกับเพลาลูกเบี้ยวเราเนี่ยนะครับถ้าอยู่ด้าน ID นะฮะจะมีตัวย่อบนประกับ I นะครับ I ตัวที่1อยู่นับทางหน้าเครื่องนะครับตัวที่2อาจจะเป็น I 2 I 3 I 4แล้วก็ I 5นะครับ เวลาเราถอดเราจะไล่จากด้านนอก นะครับเข้าไปหาด้านใน นะ นะครับเมื่อคลายโบล็อกประกับเรียบร้อยแล้วเราก็ถอดประกับขึ้นมาเลยครับ นะครับ ถ่ายให้สุดเนาะไม่งั้นไม่ออกนะครับ เอาไปจัดวางเรียงให้เรียบร้อยนะครับจัดวางเรียงให้เรียบร้อย หลังจากนั้นครับเราก็ยกเพลาลูกเบี้ยวขึ้นตรงๆนะครับตรงๆและเอาไปจัดวางเรียงให้เรียบร้อยนะครับ ก็จบสำหรับวิธีการถอดเพลาลูกเบี้ยวด้าน ID นะครับ